จะเป็นอย่างไรเมื่อพี่ร้ายหนึ่งหนึ่งกับผู้เล่นที่มี kill สองหมื่นห้าพัน kill มาผมจังหวะนี้ก็มาเจอกับน้องๆในกลุ่ม ZEZ-SHADOW นะครับผมมา เริ่มกันเลย เปิดก่อนได้เปรียบนะผมจังหวะนี้เออ โอ้เขาสวนนะครับผมจังหวะนี้เราก็รอจังหวะก่อนนะฮะ อ่าหลบหนึ่งจังหวะแล้วก็ปาดครับผมไม่โดนจังหวะนี้เขาแดนกลับมานะครับผมอ่าฟาดพื้นไปไม่เป็นไรครับผม เอา กดผิดนะครับผมจังหวะนี้นะ ว่าจะไม่กันนะผมแต่ว่า เออเราโดนก่อนนะผมจังหวะนี้เอ้ย เฮ้ยให้พี่ตีบ้างไอ้น้อง ให้พี่ตีบ้างไอ้น้องให้พี่ตีบ้างไอ้น้องอื้ออื้องัดขึ้นมาแล้วก็ทุบครับผมเอาแดดหลบเอ้ยตามครับผมจังหวะนี้ไม่โดนนะ เอ้ไอ้นี่หลบเก่งนะครับผมไอ้น้องคนนี้หลบเก่งนะครับผมนะ โอ้โหจังหวะนี้เราโดนจับเรียบร้อยฮะ เออโดนเหยียบอีกเอ้ยโอ้โห ไม่น่าไหวครับผมจังหวะนี้เลือดปิ่มหลอดแล้วครับผมขอพี่ combo ยัดหน้าหน่อยไอ้น้องเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ยมันโดนด้วย บล็อกไม่อยู่นะผมจังหวะนี้นะเออเรียบร้อยอ่า แตก มาผมคนถัดไปนะเข้ามาเลยพอหนมมีโคล่านะครับผมทุบก่อนครับผมจังหวะนี้อุ้ยโอ้หลบเก่งอ่ะไอ้ผู้เล่นระดับสูงๆมึงหลบเก่งไงวะเออไอพี่ได้ combo บ้างไอ้น้องไอพี่ได้ combo บ้างไอ้น้องเอ็งจะ ห้าวไปไหนเอ้ย โอ้โหโอ้โหผมไม่ให้พักเลยนะผมจังหวะนี้นะอุ้ยวืดเอาวืดหนึ่งสองสามแล้วก็ปัดขึ้นมาทุบครับผมจังหวะนี้แดดหลบไปฮะ ได้ combo skill เดียวเองนะโอ้ยนี่มันหลบเก่งอะ เอ้ยเอ็งก็หลบเก่งเกินไอ้หนุ่มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าอย่าถึงกับตายน้องอย่าถึงกับตายน้องไอพี่ได้ไอพี่ตบบ้างอ้า โอ้โหเรียบร้อยครับผม ถ้าใครอยากเจอกับพี่ไลก็จอยเข้ามาในกลุ่มใต้คลิปได้เลยนะครับผม